คุณเคยสงสัยไหมคะ คู่รักที่คบกันมานานๆ คบกันยังไงไม่ให้เบื่อ ถ้าคุณอยากเป็นผู้หญิงที่ผู้ชายหลงรัก และไม่มีทางหยุดรักคุณได้เลย ทั้งรักทั้งหลงทั้งทุ่มเทให้กับคุณคนเดียวเท่านั้น คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ผู้ชายร้อยทั้งร้อยนะคะ แพ้ผู้หญิงพูดจาอ่อนหวานจนใจแทบละลายเลยล่ะ ให้พูดคุยกับเขาด้วยคำพูดที่น่าฟังไพเราะเสนาะหู ฟังแล้วสบายใจฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เช่น เมื่อไรก็ตามที่เขาทำเรื่องราวอะไรดีๆให้คุณให้พูดขอบคุณเขาชื่นชมเขาด้วยความจริงใจ หรือถ้าวันไหนเขาแต่งตัวดีดูหล่อ ก็ให้ชื่นชมเขาบ้างค่ะ หรือแม้แต่กระทั่งมุกเสียวๆที่พูดจาหยอกล้อกัน มันก็ช่วยทำให้หัวใจของคุณและเขากระชุ่มกระชวยขึ้นมาอีกครั้งเหมือนสมัยที่จีบกันใหม่ๆค่ะ ข้อที่สอง มีเหตุผลไม่งี่เง่าเอาแต่ใจ ในแต่ละวันเนี่ยมีเรื่องราวมากมายที่จะทำให้วุ่นวายใจมากพอแล้ว ถ้ามาเจอความงอแง ความงี่เง่า ขี้เหวี่ยง ขี้วีน ขี้หึง หาเรื่องจับผิด หาเรื่องทะเลาะ ทำให้เขาไม่สบายใจปวดหัว เขาก็คงที่จะอยากหนีไปจากคุณแน่นอนค่ะ ข้อที่สาม มีมุมน่ารักขี้อ้อนค่ะ ผู้ชายแพ้ผู้หญิงขี้อ้อน เพราะเวลาที่คุณอ้อนเนี่ยมันจะทำให้คุณดูน่ารักน่าทะนุถนอม เหมือนแมวน้อยที่เขาต้องคอยลูบหัวค่ะ ให้หอมเขาหรือกอดเขา คอเคลียร์เขาบ้างค่ะ หรือแม้กระทั่งพูดออดอ้อน ก็ดูน่ารักไม่น้อยเลยนะคะ แค่สามข้อนี้ก็ทำให้หัวใจเขาแทบละลาย จนไม่อยากห่างคุณไปไหนแล้วล่ะค่ะ